นี่เด้อทุกท่านเด้อ อันนี้จะกำลังสิเทพื้นหน้าเฮือนเนาะ นี่แหละ เอาไม้ ไปตัดไม้มาแล้วก็มาวางแบบนี้แล้วเราก็เทพื้นใส่ ใส่แทนเหล็กเด้อ อันนี้ เอาไม้ธรรมชาติพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งถ้าเทเนาะ เทแล้วจั่งเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งเด้อ เทพื้นแล้วบ่มีหลังคาก็เบิ่งบ่เป็นแล้วเนาะ <laughs> หลังคาก็เฮ็ดพี่น้อง เฮ็ดคือกันเด้อ หลังคาก็ได้ ห้องน้ำห้องท่าอยู่ฝั่งพุ้น เอา ถ้าเบิ่งกันตอนเทเนาะ เทพื้นเด้อพี่น้องเด้อ เทหน้าเฮือนสาวแตเด้อ คนมาซอยหกเจ็ดแปดคน เขาเจ้ามาซอยเด้อ
โจกโลกเก๊กเก๊ก ฮูหยังอะนะ
ฮูกะปู มาเบิ่งกัน เทปูนหน้าเฮือนสาวแตเนาะ เอาทราย หลังจากขนทรายขนหยังเข้ามาใส่ให้มันเต็ม ให้มันสูงเนาะ แล้วก็มาเทให้มันสูงเพียงกับประตู มาเทปูน เทปูนเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นอันงามเลยเนาะ บ้านอบอุ่นสาวแตนี่ อันงาม สีสัน
แล้วละเด้อ
งามตาเด้อ เฮ็ดแล้วละเด้อ เฮือนซานนี่นะ เทพื้นแล้วละเด้อ สีแจ่มขนาดบ่ เทพื้นแล้วละเด้อ เบิ่งสาวแตสิมุงหลังคา เทแล้วมื้อนี้ล่ะพี่น้อง ฮอยไก่ฮอยหมา นี่เด้อทุกท่านเด้อนี่ แต่ต่อกระเทิบออกมาแล้วเด้อนี่ เทพื้นเนาะ เทพื้นแล้ว ต่อกระเทิบออกมาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ มุงไว้เลย ฮ้อนเนาะ ตั้งเสาอีกพี่น้องเอ้ย เสาสี่เสา สีก็ยังสิต้อง ยังเล็มสีอีก ตั้งแล้วก่อน ยังหลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นะ ช่างเพิ่นกำลังมา ช่างเพิ่นกำลังมา มามุงหลังคาให้ ถ้ามาเบิ่งนำกันเนาะ เบิ่งนำกันแล้วเรียบร้อยงามๆ เนาะ หลังคานี่แล้วกะเนี่ยพี่น้องเอ้ย ก็ยังเหลือห้องน้ำ ห้องเฮือนครัวแหละเนาะ บัดนี้ หลังคาแล้วล่ะเด้อ หลังคาก็ได้ มาเฮ็ดมื้อนี้ มื้ออื่นก็แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย แล้วก็ห้องน้ำ ที่ต่อไฟแล้วบัดนี้ ก็เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยเนาะ แต่ข้างๆ เฮือนนี่ก็ยังเด้อ <laughs> ยังบ่ได้เฮ็ด แต่ว่าสิปูไอ้ตัวนี้เอา เดี๋ยวจะแต่เฮ็ดไอ้ทางย่างเอา ปูหินเอา นี่แหละ เอาไว้นั่งกินข้าว เอาไว้นั่งเล่น นั่งกินข้าวพี่น้อง ใส่เสื้อผ้าก็ได้ ตากเสื้อผ้าก็ได้เนาะ มาเบิ่งนำกันนะ เสียงรถมาแล้วเด้อ เสียงรถเพิ่นเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว เด้ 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 รถมาแล้ว รถอุปกรณ์การ เจ้ากระเทิบออกมา เพิ่นมาให้ เพิ่นมาเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง รถช่าง รถช่าง สีส้มคือกัน หลังคาคือเดียวเลยพี่น้อง อันนี้พ่อลุงเพิ่นให้เขามาเฮ็ดเนาะ อันนี้ก็ได้ อันนี้จ้าง นี่ของเพิ่น ของช่างเพิ่น มาเฮ็ดให้ <coughs> แล้วเบิดเลย แล้วเบิดเลยเด้อ เพิ่นเฮ็ดให้แล้วเบิดเลย
จับส้นมันแน่นๆ โลด
ຊ່າງເຂົາມາມຸງຫຼັງຄາໃຫ້. ເບິ່ງຖ້າເຂົາເຮັດແລ້ວກັນເດີ ຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ. ກຳລັງຊິມຸງຫຼັງຄາເດີ ກຳລັງຊິມຸງຫຼັງຄາ ຫຼັງຄາກໍສີນີ້ພີ່ນ້ອງ ສີດຽວກັນກັບເຮືອນ. ນີ້ ໃກ້ຊິແລ້ວລະເດີ ໃກ້ຊິແລ້ວລະ. ໂອ້ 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 ໂອ້ຍ ຫຼັງລາດປີນ.
ຈະຍິງໄດ້ບໍ່?
ຂຶ້ນມາຍິງນະ ມັນຊິປີນ. ດຽວມາເບິ່ງອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ ວ່າແລ້ວລະຊິເປັນຈັ່ງໃດ ງາມບໍ່?
ພໍແລ້ວບໍ່?
ແລ້ວແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງ ທຸກທ່ານທຸກຄົນ ມຸງກະເທີບແລ້ວແລ້ວ ສວຍງາມບໍ່? ບ້ານແສນອົບອຸ່ນຂອງສາວແຕ ສວຍງາມບໍ່ເນາະ? ເພິ່ນມຸງກະເທີບລຽບຮ້ອຍແລ້ວເດີ. ເສົາສາວແຕກໍເອົາເສົາເຫຼັກຂອງເພິ່ນເບິດທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຂອງຊ່າງເບິດນີ້ ທັງເຫຼັກທັງຫຍັງເນາະ. ນີ້ ເປັນອັນວ່າແລ້ວແລ້ວເດີ ຂັ້ນຕອນໜຶ່ງກໍແລ້ວແລ້ວ ຍັງອີກເດີພີ່ນ້ອງ ຍັງອີກ ຖ້າມາຕິດຕາມເບິ່ງນຳກັນເນາະ ວ່າຍັງຫຍັງແດ່ເນາະ ສາວແຕຊິເຮັດຫຍັງອີກເນາະ. ພີ່ນ້ອງກໍຖ້າເບິ່ງຕໍ່ໄປວ່າສາວແຕຊິໄດ້ເຮັດຫຍັງອີກຕໍ່ໄປບໍ່ ຄອຍມາຕິດຕາມຮັບຊົມຮັບຟັງນຳກັນເດີ. ເອົາ ສຳລັບມື້ນີ້ກໍສ່ຳນີ້ແຫຼະເນາະ.